นี่นะครับStandard Horizon ครับ GX
แม่ได้เครื่องมากี่เครื่อง
1400 ครับ เมื่อเราเปิดมาเนี่ย ก็จะ มีเสียง alarm วิธีการก็คือเรากดปุ่มตรงกลางนี้นะครับปุ่มนี้ แล้วกดปุ่มนี้ ซ้ำจนขึ้นโอเคนะครับแล้วเราก็กดปุ่มกลางนี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง จะเป็นความถี่กลางนะครับ ความถี่ตัวนี้ นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับอยู่ที่ 156800 ครับอันนี้เป็นความถี่ เมื่อเราจะเลื่อนไป อันนี้เป็น volume นะครับแล้วก็อันนี้ scale ในการใช้งาน นะครับ ปิด scale ครับ ทุกครั้งที่เราเปิดจะมี alarm เสมอนะครับ เนี่ย เราก็กดปุ่มตรงกลางนี้ครับ จนขึ้นคำว่าโอเคแล้วก็กดอีกทีหนึงครับก็จะกลับมา ถ้าเราเลื่อนไปอยู่ช่องที่20หรือช่องอื่นครับมีทั้งหมด นี่นะครับ88นะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ ก็จะกลับมาที่ ช่องหลักของเราช่อง16นะครับความถี่กลาง อันนี้ก็จะเป็นไฮโล คือกำลังส่งสูงต่ำตรงนี้25วัตต์นะครับ พอเรากดโล1วัตต์สามารถใช้ในเวลาเทียบท่าได้นะครับ เท่านี้นะครับ